กข69นะครับตัวนี้ ใช้เมล็ดพันธุ์เพียง 5 กิโลกรัมต่อไร่5 กิโลกรัมต่อไร่ใช้การปักดำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆนะครับ ดูในส่วนของตัวปรับดินนะครับ ตัวปรับดิน ตัวนี้เป็นเลเซอร์นะครับ เป็นเลเซอร์
ลาก่อนนะจ๊ะโอลาน
ตัวนี้มีขายไหมคะ ตัวปรับดินตัวนี้
ตัวนี้มีครับมีนะครับ ตัวนี้เป็น
ใกล้ๆหน่อยรถไถใหญ่
ตัวนี้จะใช้เลเซอร์นะครับ เป็นตัวควบคุมนะครับเลเซอร์นะครับติดตั้งอยู่นะครับ ถนนนะครับทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับ ส่งสัญญาณไปที่ตัวรับสัญญาณนะครับส่งสัญญาณอยู่ด้านหลังของมิเตอร์นะแล้วก็ประมวลผลนะถ้าดินสูงเนี่ย นะวิ่งไปแล้วพื้นที่มันสูงนะครับใบมีดยกขึ้นเนี่ย เขาจะสั่งงานนะครับหรือว่าสั่งการโดยอัตโนมัตินะให้กดใบมีดลง เพื่อตัดดินนะครับเข้ามาถมไปที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถปรับได้เป็น3รูปแบบนะครับ เรียบขนานทั้งแปลงก็ได้หรือว่า slope ด้านใดด้านหนึ่งครับหรือว่าเป็นนูนหลังเต่าก็ได้ สามารถทำได้เลยนะครับ ตัวนี้ถามว่าทำไมต้องใช้ตัวนี้วัชพืชแทบไม่ขึ้นเลยนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยลดการใช้สารเคมีด้วยนะครับ เราดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งนะครับหนึ่งสินค้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น
มาเลยลูกแป้ไอ้ยักษ์ใหญ่
แทรกเตอร์ M7 นะครับ170 แรงม้านะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นอุปกรณ์ในการหยอดนะครับ เป็นเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์นะครับ เป็นเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์มีตัวปั่นด้วยนะครับ ตัวปั่นจะอยู่ด้านหลังนะครับ ปั่นแล้วก็ลูบเรียบแล้วก็หยอดตามมาเลยนะครับ ตัวนี้
ซึ่งนี้จะเป็นตัวใหญ่นะคะ
ตัวนี้ใช้การขับเคลื่อนนะครับ ไม่ต้อง
ซึ่งตัวนี้รุ่นใหญ่นะคะ Kubota M7 171 ยังไม่มีขายในไทยนะคะ มีแค่เอามาสาธิตแล้วก็ทดลองใช้งานที่คูโบต้าฟาร์มเท่านั้น
จำได้แล้วคันนี้แหละที่เรามาปีที่แล้ว
เป็นเครื่องหยอด เมล็ด
ล้อหน้ายังกับล้อหลัง มีระบบนำทาง GPS ถ้ารถยังไม่
สุดยอดเลยเรียบมาก แล่นแล่นแล่น นี่ค่ะ รุ่นใหญ่ปล่อยมือขับได้แล้วค่ะ มีระบบเซ็นเซอร์นำทางนะคะ คันใหญ่171ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง รูปปรับหน้าดิน ใช้ระบบเซ็นเซอร์นะคะตัวนี้ นี่ตัวจับเซ็นเซอร์นั้นตัวเหลืองๆอ่ะสีเหลืองๆอ่ะพี่น้อง ผู้ใดที่จะเอาไปปรับหน้าเกรดหน้า หรือว่ามีรถไถใหญ่ เหมาะมากค่ะ ที่จะซื้อเครื่องตัวนี้นะคะ เขตอีสานเหมาะกับเขตอีสานมากนะคะ เพราะว่าหน้าแถวบ้านแถวอีสานมันไม่เสมอนะคะ มันไม่เรียบ เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ ถ้าใครจะเอาไปรับจ้างนี่ถือว่าคุ้มค่ะ ตัวนี้ ถ้าหน้าดินเรียบเฮ็ดหยังก็งามค่ะ ทำก็ง่าย ทำอะไรก็ง่าย เจ้ายักษ์ใหญ่ Kubota M7-171 อู้ใหญ่แห้งใหญ่ใหญ่ M7 เขาเรียก M7 นะคะตัวนี้ โชเฟอร์ปล่อยมือขับเลยค่ะ
ยกที่ยังแบนน่ะ
โอ้อย่าง
เฮ้ยตัวนี้มันมีแค่ท่อไอเสียด้วยเหรอพี่เนี่ยมีน้ำยาล้างท่อไอเสียด้วยใช่ไหม
ขึ้นไปดูบนได้เลย
อันนี้ยังไม่มีจำหน่ายนะพี่เนาะ
มารถอะไร อะไรนะครับ
เครื่องอะไรหยอดตัวนี้
เป็นเครื่องหยอดครับหยอดเมล็ด
หยอดเมล็ดอะไรก็ได้ใช่ไหม
ดูระบบนำทาง GPS
ใช่ครับอะไรก็ได้ที่เป็นเมล็ด
ถังหนักตัวนี้ประมาณกี่ตันพี่
ข้อมูลถัง <laughs> หนักกี่ตัน
ผมรู้แล้วมันเป็นเครื่อง
ตัวนี้
ตัวนี้ตก
หยอดเมล็ด
น่าจะเกือบ2 ตันได้
แต่ยังไม่มีขายใช่ไหม
หยอดได้ทุกเมล็ด
เมล็ดข้าวโพดงา
ตั้งแต่งา งาข้าวโพดข้าว
ข้าว
ได้หมดเลย
ใช่ แต่ตอนนี้คือ มันเป็นของต่างประเทศ
ครับแต่ยังไม่นำเข้า
ใช่ยังไม่นำเข้าเพราะว่า
ยังไม่มีขายในไทยแน่
ไม่มีแน่นอนยังตอนนี้ยัง
แค่มีมาให้สาธิตได้ชมที่
วันหน้าไม่แน่
อันนี้คือให้ดูก่อน
นี่
ใช่ครับให้ดูก่อน
ให้ดูก่อน
เดี๋ยวพี่ๆลองขึ้นแล้วให้ทีมงานผมขับให้ดูได้นะไปแบบ ลองงานได้นะลองงานได้ขึ้นด้านบนเลยให้เราได้ครับ
แล้วเราขึ้นด้านบนไปได้
ได้ครับเดี๋ยวให้เจ้าที่ผมพาขับให้ก็ได้
เราบอกว่าให้ทำเวลาด้วย ผมขึ้นด้านบนไปได้ไหม ธรรมดาได้อยู่สถานีนึงที่เราต้อง
ยังไม่มีจำหน่าย
พี่พาขับเร็วๆไม่ต้องเปิด GPS หรอก
ไปตามขับเลยนะได้
ผมเคยลง
อืม
ปีก่อนๆที่เขาไปทดลองให้ไปลองขับ ผมบอกว่ายังไม่มีจำหน่ายมีหลายคนมาคอมเมนต์ว่า
พรีเมียม M7 171
เขาสั่งนำเข้า
พี่มันคือเครื่องอะไรนะอันนี้นะ
เครื่องหยอดเมล็ด
เป็นเครื่องหยอดเมล็ดครับ
หยอดเมล็ดเหรอ หยอดข้าวอะไรได้ไหม
ไม่รู้ว่า
ถ้าบ้านเราเนาะถ้าบ้านเรา
แต่บอกใหญ่กว่านี้ก็มี
ต่างประเทศเขาใช้หยอดอยู่ ที่เป็นเมล็ดเลย
ผมพูดว่า
เขาจะไปแล้วนะนั่นน่ะ จะขึ้นไปทำไม
ยังไม่ได้ เข้ามาจำหน่าย บอกว่ามี
เขาจะไปแล้ว
น่าจะเขา นำเข้ามาเอง
M7
นี่พี่เอ็ม เพราะพี่เอสายทำมาหากินจากรองค่ะ อย่างรองนั่งคันใหญ่ เจ้ายักษ์ใหญ่
ไปแล้วปีที่แล้วอ่ะ
คูโบต้านะคะ
ไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยเขาบอก แต่คอมเมนต์นะเขาบอกว่ามีไปดูแถวอุดรเยอะเลย อุดรบ้างแถวโคราชบ้าง บอกให้เขาถ่ายรูปมา ใหญ่กว่านี้ก็มีเขาอ่ะ
แค่มีคันเดียวมีคันเดียวในไทย
มีคันเดียวในไทย
ผมบอกว่ามีคันเดียวในไทยผมพูดแต่เขาดราม่าเขาบอกว่ามันมีเยอะกว่าใหญ่กว่าคันนี้ก็มี ผมงงกันผมโดนดราม่า เขาบอกคูโบต้า ปีนั้นน่ะเขาไปทดลองอยู่ตรงนู้น ตอนที่ไปทดสอบดูภูเก็ตคิดเอาคันนี้ไปขับเล่นกัน ขับลองขับ
เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็การันตีนะคะบอกว่า
มีแค่คันเดียว
คันนี้มี แค่คันเดียวในไทย
เราก็พูดตามคันเดียวมีคันเดียว
เป็นเครื่องหยอดเมล็ด โอ้ยใหญ่เอง เครื่องหยอดเมล็ดยังไม่มีขายนะคะ รถไถก็ยังไม่มีขายค่ะ แค่นำเข้าเข้ามาแล้วก็มาสาธิตที่ฟาร์มให้ดู สุดจัดประหลัดบอก อู้เดี๋ยวยังไงพบเจอกันใหม่นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสาวดั้มซิ่ง Thailand ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เพจรักนัด Channel นะคะ สวัสดีค่ะ